ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 29 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ร็อบโบ้ยกบรูโน่ยกระดับผีแดงได้จริง โดยไบรอัน ร็อบสันนะครับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายกย่องมาว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสว่าคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะ โดยกองกลางชาวโปรตุเกสคนนี้ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากสโมสรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงกันกับสปอร์ติ้งลิสบอนได้สำเร็จนะครับ โดยทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเข้ามาพร้อมกับสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยม จนได้รับคำชมจากแฟนบอลและก็สื่อมวลชนในอังกฤษเป็นอย่างมาก ซึ่งทางร็อบสันในฐานะอดีตกัปตันทีมของสโมสร ไม่ลืมที่จะออกมากล่าวชมผลงานรุ่นน้องรายนี้เช่นกัน โดยผลงานก่อนจากช่วงถึงล็อกดาวน์นั้นถือว่าช่วยกระตุ้นทีมได้มากเลยทีเดียวนะ มันบ่งบอกได้ว่าโอเล่ กุนนาร์ โซลชานั้นทำได้ถูกต้องแล้วบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้พิสูจน์ว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขา เขาดูเป็นนักเตะยูไนเต็ดนะ มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม มองถึงการพลิกตัวเพื่อวิ่งขึ้นหน้าเสมอ เขาใกล้เคียงกับพอล สโคลมากที่สุดในเรื่องของเทคนิค วิธีการหาช่องว่างระหว่างพื้นที่ และความปรารถนาในการยิง เขาทำให้ทีมไม่สมดุล และการคุกคามที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ เมื่อคุณประสานงานร่วมกับสกอตต์แม็กโทมิเน่รวมไปถึงในตอนที่มาคัส แรชฟอร์ดฟิตกลับมามันดูดีอย่างแน่นอน เราลืมไปเลยว่าเรามีปอล ป๊อกบาแต่บางทีเขาอาจจะต้องการเป็นส่วนหนึ่งในทีมนี้เมื่อฟิตอีกครั้ง และเพิ่มนักเตะมาใหม่สัก 2-3 ราย และยูไนเต็ดนั้นจะมีรูปทรงที่ดีกว่านี้มากๆเลยนะ มีการพูดกันมากมายถึงนักเตะอย่างจาดอนซันโช แจ็ค กรีลิช และก็เจมส์เมดิสัน เรากำลังมองหาทิศทางที่ถูกต้องอยู่ในตอนนี้ นะผมเป็นว่านะฮะร็อบโบนะผมก็ได้บอกไว้แบบนี้เลยนะครับว่าทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้เข้ามาแล้วทำให้แมนยูนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าจะเปลี่ยนไปจนจบฤดูกาลและก็ไปรากท้าแชมป์กันไหมนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ที่ต้องห้ามราฟาเอลเผยถูกป๋าเตือนหลังไปโผล่ที่ลิเวอร์พูล โดยอดีตแนวรับปีศาจแดงเผยนะฮะถูกนายใหญ่ชาวสกอตเตือนหลังเดินทางไปดูม้าแข่งในเมืองลิเวอร์พูลกับพี่ชายฝาแฝดของเขา โดยราฟาเอล ดาซิวานะครับอดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยครั้งหนึ่งเขาและก็ฟาบิโอ ดาซิวาพี่ชายฝาแฝดถูกเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตักเตือนนะฮะหลังเดินทางไปชมม้าแข่งในเมืองลิเวอร์พูลนั่นเอง โดยพี่น้องดาซิวาคนนี้ย้ายมาเล่นกับปีศาจแดงในปี 2008 นะฮะ โดยในรายของราฟาเอลนั้นอยู่กับทีมถึงปี 2015 และช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย โดยเจ้าหนุ่มคนนี้ก็ได้บอกว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นเป็นคนตรงไปตรงมามากๆ ทุกคนรู้ถึงทัศนคติแห่งความเป็นผู้ชนะของเขา แต่เขาคือบุคคลที่ช่วยเหลือทุกคน เขาไม่ได้ช่วยแค่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้นะฮะ แต่เขายังแนะนำแนวทางในการปฏิบัติตนด้วย เขาทำแบบนั้นกับผมและพี่ชายของผม เขาไม่ได้พูดคุยกับเราบ่อยนัก เพราะเราเป็นคนเงียบๆ เราไม่ทำเรื่องโง่ๆมากนัก แต่เมื่อเราทำเขาจะเตือนเรา ผมจำครั้งหนึ่งได้ผมเริ่มชอบม้าแข่ง และเราก็ไปดูม้าแข่งที่ลิเวอร์พูล วันต่อมาเขารู้ว่าเราไปที่นั่น เขาเรียกผมกับพี่ชายเข้าไปที่ห้องทำงาน และเขาก็พูดบอกว่า ฟังนะ ฉันรู้ว่าพวกนายไปดูม้าแข่งกัน พวกนายรู้หรือเปล่าว่า ไปที่ไหนมาเราตอบว่าไปลิเวอร์พูลเขาจึงพูดมาต่อว่าระวังที่ที่พวกนายจะไปด้วยเราไม่ทำเรื่องโง่มากนักแต่เขาต้องการบอกให้เราระวังสิ่งที่เราทำกับที่ที่เราไป ปัจจุบันราฟาเอลยังคงค้าแข้งอยู่กับโอลิมปิกลียงหลังย้ายมาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี 2015 นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นอดีตที่นึกย้อนกลับหลังไปนะฮะว่าคิดถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในตอนที่เขาได้เตือนพ่อหนุ่มคนนี้ไว้ในตอนที่ไปดูม้าแข่งนั่นเองครับ ซึ่งที่ที่เขาไปนั้นเป็นเมืองของลิเวอร์พูลนั่นเองมีโอกาสที่เขานะฮะจะโดนทำร้ายจากแฟนบอลก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วทำตัวอะไรนั้นจงระมัดระวังดีๆนะฮะกับที่ที่คุณจะไปประมาณนี้นะครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้บอกเอาไว้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ใจสลายจริงๆเบิร์บเล่าวินาทีป๋าโทรแจ้งข่าวร้ายก่อนจะชิง UCL โดยอดีตดาวยิงปีศาจแดงเล่าวินาทีได้รับการแจ้งข่าวร้ายจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก่อนเกมชิงแชมเปี้ยนลีก 2011 ซึ่งทำให้เขารู้สึกใจสลายเป็นอย่างยิ่งไปเลย โดยดิมิทาเบอร์บาตอฟนะอดีตกองหน้าจอมคลาสสิกของแมนยูเผยนะฮะเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างมากเมื่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันโทรมาบอกเขาว่าเขาจะไม่มีชื่ออยู่ในทีมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศกับทางบาร์เซโลนาในปี 2011 นั่นเอง โดยกองหน้าชาวบัลแกเรียคนนี้เผยผิดหวังมาครั้งหนึ่งแล้วในเกมนัดชิง UCL ในปี 2009 นั่นเอง เมื่อเขาได้ทำการลงเล่นในบทบาทตัวสำรองแค่นั้น หลังเฟอร์กี้เลือกพักจีซองคริสเตียโนโรนัลโดกับเวนรูนี่ลงเป็นสามประสานตัวจริงในแดนหน้านั่นเอง อย่างไรก็ดีนะผมเกมที่เวมบลีย์ในปี 2011 เบิร์ฟต้องช้ำใจอย่างหนักกว่าเก่า คราวนี้เขาถูกตัดชื่อออกจากทีมไปเลย ซึ่งเฟอร์กี้นั้นได้เลือกพักจีซอง เวนรูนี่ และก็ฮาเวียล เอร์นันเดส ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง พร้อมใส่ชื่อของไมเคิลโอเว่นเป็นตัวสำรองก่อนหน้าเขานั่นเอง โดยเขาได้บอกว่ามันเกิดขึ้นตอนก่อนเกมนะฮะเขาโทรมาบอกผมว่าเบิร์ฟมันกัดกินใจของฉันเหลือเกินแต่ฉันต้องตัดนายออกจากทีมนะมันเป็นแบบนั้นมันเจ็บปวดมากที่ได้ยินอะไรแบบนั้นเพราะผมคือดาวซัลโวของทีมเลยนะและดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว ผมแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะผมมั่นใจว่าถ้าผมมีโอกาสลงนะฮะหรือว่าวางเท้ายิงจากตรงไหนก็ได้แล้วแต่มันจะพุ่งเข้าประตูไป ผมจึงรู้สึกแปลกใจมากแต่สุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละครับทั้งนี้นะผมปีศาจแดงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อบาร์เซโลนาทั้ง2เกมโดยปี 2009 แพ้ไป 0-2 ขณะที่ปี 2011 แพ้ไป 1-3 นั่นเองครับโอ้โหนะผมหรือว่างานนี้ที่แพ้เพราะไม่มีเบอร์บาทอฟนะฮะคนนี้ที่ร่วมลงแข่งขันนั่นเองครับซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็เสียดายจริงๆนะฮะ ก็เป็นการเล่าย้อนความหลังในช่วงนี้นะครับผมของดิมิทาเบอร์บาตอฟหรือพี่เบิร์ฟคนนี้ของเรานั่นเองนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ผีมาสองผู้จัดบัลลงดอร์เลือก10นายด่านดีสุดตลอดกาล โดยผู้มอบรางวัลบัลลงดอร์จัดอันดับ 10 ผู้รักษาประตูสุดเจ๋งตลอดกาลนะฮะ โดยมี 2 นายด่านจากปีศาจแดงติดเข้ามาใน list อีกด้วย โดยฟรองก์ฟุตบอลนะผมเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์จัดอันดับ 10 ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการลูกหนังโลก ปรากฏว่ามีชื่อของปีเตอร์ชไมเคิลนะฮะ และก็เอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์ 2ตำนานมือกาวของแมนยูติดเข้ามาใน list ด้วย โดยมือกาวอันดับหนึ่งตลอดกาลที่รับการคัดเลือกจากฟรองก์ฟุตบอลนะฮะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเรฟยาซินตำนานของสหภาพโซเวียตนายทวารหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ที่เคยคว้ารางวัลบัลลงดอร์ ขณะที่อันดับ 2 ตกเป็นของกาดอนแบงส์ตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษ ตามมาด้วยดิโนซอฟตำนานนายด่านทีมชาติอิตาลี ส่วนในรายของมานูเอล นอยเออร์และก็จานลุยจิบุฟฟอน คือ 2 มือกาวที่ยังเล่นอยู่ที่มีชื่อติดเข้ามาในการจัดอันดับในครั้งนี้อีกด้วยครับ โดย 10 อันดับผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลนั้นจากการจัดอันดับของฟรองก์ฟุตบอล เริ่มจากนะฮะคนที่ 1 ก็คือเวฟยาชิน ต่อมาคนที่ 2 กราดอนแบงส์ คนที่ 3 ดิโนซอฟ คนที่ 4 จานลุยจิบุฟฟอน คนที่ 5 มานูเอล นอยเออร์ คนที่ 6 ปีเตอร์ชไมเคิล คนที่ 7 เซฟไมเออร์ คนที่ 8 อีเก กาซิยัส คนที่ 9 เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซา และคนที่ 10 นะฮะ ปีเตอร์ ชิลตันนั่นเองครับ เป็นอันว่างานนี้มือกาวของทางแมนยูนั้นก็ติดโผไปถึง 2 คนครับ แต่ก็ติดแค่ 1 ใน 10 นะผม แต่ไม่ได้ติด 1 ใน 2 ของคนที่เจ๋งที่สุดนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นชื่อเสียงของทางแมนยูของเรานะฮะ ปีเตอร์ชไมเคิลกับทางเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์นั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มือขวาเฟอร์กูสันรับกลัวโดนไล่ออกสุดๆ หลังเจอช็อตเหยียบลูกโป่งอันโด่งดัง ไมค์ฟีแลนผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะออกมาย้อนความหลังถึงเหตุการณ์เหยียบลูกโป่งทำให้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะฮะ ตกใจและสบถคำออกมาว่า what the fuck โดยยอมรับว่ากลัวจะถูกเฟอร์กี้นั้นไล่ออกสุดๆเลยตอนนั้น จากรายงานของ dailystar.com นะฮะเมื่อวันก่อนที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะบุกไปเยือนเชลซีเมื่อปี 2009 เป็นจังหวะที่ฟีแลนนั้นหยิบลูกโป่งที่ลอยมานะฮะก่อนจะเหยียบมันจนแตกดังสนั่นซุ้มม้านั่งสำรองกันเลยทีเดียว โดยงานนี้เล่นเอาอเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับอาการตกใจสุดขีด และหลุดคำสบถต่อไปนะครับว่าผู้ช่วยของเขาซึ่งต่อมา <laughs> ช็อตดังกล่าวนะฮะก็กลายเป็นช็อตที่โด่งดังในโลกออนไลน์ โดยที่มีการแชร์ล้อเลียนกันอย่างมากมายจนถึงทุกวันนี้โดยล่าสุดไมค์ฟีแลนนะครับได้ย้อนความหลังถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้มาว่า ผมคิดว่านะเหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในอาชีพของการเป็นโค้ชของผมเลยก็ว่าได้ กับการที่ทำให้ตัวเองนั้นมีชื่อเสียงบนอินเทอร์เน็ต โอ้โห ผมพูดดังไม่ได้ แต่ความกังวลที่สุดของผมก็คือ ผมคิดว่าตัวเองนั้นถูกไล่ออกไปซะแล้วเพราะเรื่องนี้ เป็นว่างานนี้นะผมทางไมค์ฟิแลนนะฮะก็ขนลุกขนตั้งเลยทีเดียวนะครับผมเพราะพี่แกไหมฮะไม่รู้ว่าแกเล่นอะไรของแกนะผมอยากเล่นเกมเหยียบลูกโป่งซะอย่างนั้นเอาซะแบบว่าเซอร์เอเฟอร์กูสันนั้นหันมาบอกว่า what the fuck เลยประมาณนี้นะครับโอ้โหบ้าจริงๆนะฮะงานนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องขำขันในซุ้มมานั่งสำรองประมาณนี้นะผมเห็นตึงเครียดกันมานานเจอดอกนี้เข้าไปนะฮะเงิบกันทุกคนครับผมบอกไว้เลย และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคนที่รับฟังผมนะฮะขอบคุณจริงๆ